ขณะนี้เนี่ยผมอยู่บริเวณบ้านเลขที่สามศูนย์สามตำบลหนองใหญ่ อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะซึ่งขณะนี้นะครับ อีกสักครู่หนึ่งเนี่ยหลวงตาบุญชื่นนะฮะจะมาแวะพักชั่วคราวนะครับบริเวณบ้านหลังนี้นะฮะแล้วจะใช้สถานที่นี้นะฮะนี่มีการขึงผ้าใบฟ้าขาวกันแล้วนะฮะนี่ โอ้โหนี่นั่งรอกันแล้วนะครับนี่เจ้าของบ้านนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่โฉมหน้าเจ้าของบ้านนะครับมีใครมั่งฮะนี่บ้านเลขที่เท่าไหร่ฮะเฮีย
สามศูนย์สามครับผม
หมู่เท่าไหร่
หมู่สิบเอ็ด
หมู่สิบเอ็ดตำบล
ครับตำบลหนองใหญ่
ตำบลหนองใหญ่
บ้านหนองแมวโพง
บ้านหนองแมวโพงนะครับนี่ฮะเจ้าของบ้านนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับนี่ตรงนี้
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับครับ อันนี้นายกก็มา
อ๋อนี่นายกนะครับอ้าวสวัสดีครับผม
นายกนายกสุวิทย์คุณอาจศรีครับพร้อมคุณนายนะครับ
อืม ครับผมเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
ของ
หนองใหญ่ใช่ไหมฮะ
สะอาด
อ๋อ อ๋อมารับถึงตรงนี้เลยโอ้โหสาธุครับผมนี่สายบุญจริงๆเลยนะฮะ โอ้นี่ครับบรรยากาศนี่โล่งนะฮะนี่มีการวางผ้าไตรนะครับน้ำดื่มอ้าวสวัสดีครับน้องเกศสวัสดีครับโอ้โห สาวสวย นี่ครับมีการจัดเตรียมนะสถานที่ ปูเสื่อนะครับบริเวณนี้นะฮะนี่ ลูกศิษย์ลูกหานะครับก็เตรียมปรมัตนะฮะแล้วก็น้ำปานะพร้อมแล้วนะฮะพี่นันเนี่ยต้มน้ำปานะแล้วพี่นันฮะสวัสดีครับพี่นัน เตรียมน้ำอะไรถวาย ปรมัตด้วยนะฮะปรมัตนะเดี๋ยวดูหน่อยปรมัตเป็นไงฮะ
ฉันปรมัตถ์อันนี้ฉันผัดไทย
โอ้นี่ฮะปรมัตที่พี่นันเตรียมก็จะมีเอ่อมะขามป้อมนะครับตามมีเอ่อน้ำตาลโตนดแล้วก็มีเอ่อเนยนะครับเนยในน้ำตาลนะครับ สวัสดีครับอาเจ้ อาเจ้ทำอะไรครับอาเจ้ ช่วยทำอะไรฮะเมื่อกี้เห็นคำมักคำเม่นอยู่ช่วยทำอะไรมั่งไหนลองบอกดิ หลายอย่างอยู่ <laughs> นี่นี่ อันนี้ทำอะไรฮะแม่ขาวเขากำลังขมักเขม้นเตรียมสถานที่เธอมานั่งกินอยู่มะขามหวานอยู่เนี่ยแม่นี่แม่ขาว
หมดเลยจะได้
แม่ขาวตอนนี้บอกว่า
เห็นใจกันนะคะ
หนูเมื่อเช้าไม่ได้กิน ใครไปอุดปากไว้
ไม่ได้ของเลยเมื่อเช้าไม่ได้กับข้าว
โอ้ไม่บอกเดี๋ยวเอาปลากระป๋องขยำข้าวให้กิน <laughs> เลี้ยงง่ายปลาทูตัวหนึ่งพอแล้วข้าวเหนียวปั้นหนึ่งแม่ขาวกินง่าย นี่ฮะรถลาเต็มไปหมดเลยนะพอคนรู้ว่าจะมาพักที่นี่ฮะนะโอ้โหไวจริง แล้วเจ้าของบ้านเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
เห็นเอามาเยอะแยะ
ลูกสาวเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดด้วยเหมาไอติมมันเลยโอ้โหนี่เอารถไอติมนะฮะจอดกินฟรีกันนะครับนี่หลวงตาบุญชื่นกำลังจะ เดินจาริกธุดงค์เข้ามาแล้วนะฮะ โอ้โหนี่ฮะบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับไอตรงไอติมนี่ฮะรถน้ำมีกระเพาะปลาด้านนู้นด้วยนะฮะ กินฟรีๆกันเลยนี่ข้าวมาอีกโอ้โหกี่ร้อยกล่องเนี่ยฮะเนี่ย สามร้อยกล่องกินกันให้จกกันไปเลยนะขอบคุณมากอนุโมทนาบุญด้วยนะฮะนี่ โอ้โห กู้ภัยไม่อดอยากแล้วนะครับวันนี้อิ่มหนำสำราญกันนะครับ โอ้โหนี่ฮะหลวงตาบุญชื่นนะฮะแล้วก็ครูบาไก่แล้วก็มีพระคุณเจ้า นะครับจำนวนสิบสองรูปแล้วก็สามเณรพราหมณ์นะฮะ รวมทั้งสิ้นเนี่ย สิบห้ารูปนะฮะ อ้าวท้องหนึ่งด้วยนะฮะโอ้โหนี่ ข้าวปลาอาหารโอ้โหอำเภอโพนทองนี่คนใจบุญเยอะจริงๆนะฮะ ร้อยเอ็ดนี่ไม่ธรรมดาจังหวัดร้อยเอ็ดใจเกินร้อยอยู่แล้วแล้วนี่โอ้โห ไม่รู้จะบอกยังไงฮะนี่ความศรัทธาเยอะจริงๆนะฮะท่านผู้ชมครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะรวมถึงช่อง YouTube ช่องทั่วไทยนิวที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้ด้วยนะฮะ นี่หลวงตาบุญชื่นท่านก็รับประเคนอาหารนะฮะ นี่ฮะ โอ้นี่ฮะหลวงตาท่านเมตตานะครับ โอ้โหนี่ท่านรับประเคนแล้วก็ไปให้คนชุดขาวนะครับที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาติดตามมาท่านยกเองเลยนะฮะนี่ แล้วก็สั่งให้ลูกศิษย์ลูกหาเอานมมานะฮะนี่ป๋านันโทด่านคุณทศ นี่ก็ได้อันนี้ โอ้โห นะฮะน้ำผึ้งมะนาวครับมา น้ำผึ้งมะนาวนะฮะท่านก็เมตตานะครับโปรดญาติโยมนะครับนี่ โอ้โหเป็นภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวถึงนู่นเดี๋ยวผมช่วยมัด อ่าคุณพัดคุณพัดช่วยมัดเลยเดี๋ยวเขาเขาคนทำ อ่ารับครับรับรับก่อน นี่ฮะท่านก็เข้าพักตรงนี้แล้วนะฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวรอองค์สุดท้ายพัดเลย นิมนต์ขึ้นบนเลยครับนิมนต์ขึ้นบนนะครับ โอ้อนุโมทนาบุญนะฮะเจ้าของบ้านนี่แหมนำผ้าไตรมาถวาย นะครับ อ่ามาเจ้าของเจ้าภาพมาประเคนอาหารหน่อยครับเรื่องเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวประเคนของ อ้าวมาครับมาประเคนของนะนี่อาหารนะครับนำมาถวายนะครับให้ลูกศิษย์ แล้วก็ให้หลวงตานะครับท่านตะเวนคืนให้ลูกศิษย์นะฮะ สาธุครับ โอ้อนุโมทนาสาธุทุกท่านนะฮะ อ้าวนี่ปิดแล้วนะฮะ อ้าวช่วยกันครับผม อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับภายในบ้านเลขที่สามศูนย์สามแห่งนี้นะฮะ นี่แหละ พอละ อืมนะครับ เดี๋ยวคงต้องหยุด เฟซบุ๊กไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะมาบรรยากาศแบบนี้นี่ไปหาชมไม่ได้แล้วนะฮะนี่ก็มีการขึงผ้ากันตรงนี้นะฮะ อ่าช่วยหน่อยป๋าช่วยหน่อยอ่ามัดข้างล่างหน่อยเอานั่นแหละครับ เออมัดมัดข้างล่างอย่างเดียวนะฮะอ่าขอบคุณมากนะฮะด้านนอกนี่ก็เดี๋ยวเราอ้อมไปด้วย แล้วเข้าข้างในก็ได้ไม่เป็นไร อ๋อหลวงตาท่านจะพักข้างในนะฮะนี่พักกับพื้นนะฮะปูผ้าใบกับดินนะฮะ ท่านไม่อยู่ข้างบนนะฮะ เอาเดี๋ยวขออนุญาตเชิญผู้หญิงนะครับออกนอกพื้นที่ก่อนนะครับขอขอเชิญผู้หญิงนะครับ ขออนุญาตเชิญผู้หญิงออกนอกพื้นที่ก่อนนะครับให้ท่านได้พักผ่อนตามอิริยาบถนะครับ เจ้าของเชิญนะครับ ครับขอเชิญนะครับขอเชิญนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวให้ท่านพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยท่านจะออกแล้วถ่ายรูปร่วมกันนะครับ อ่านี่ภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะใน อี พี นี้นะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้คุณวินะครับก็ไลฟ์สดเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ด้วยนะฮะ อ่านี่ฮะรถก็ อ้าวสามเณรฮะสามเณรเข้านิมนต์เข้าข้างในเลยสามเณร นิมนต์เข้าข้างในเลยฮะสามเณร จะมีกระเพาะปลาด้วยนะ ห้องน้ำก็มีฮะกระเพาะปลาอะไรต่ออะไรมีหมดเลยฮะกระเพาะปลาร้อนๆฮะโรงทานมีนะครับไป หาอะไรกินกันนะครับ นี่ฮะ คณะติดตามนะประกาศหน่อย วิวิยุบอกให้มากินข้าวแล้วก็ลงโรงทานมีเนี่ย วิยุบอกเนี่ยมีข้าวสามร้อยกล่องแล้วก็มีกระเพาะปลาเดี๋ยวคนไม่รู้ข้างนอกวิยุบอกเขาหน่อย วิบอกหน่อย อ้าว สามเณรนี่ยังไงฮะโรงทานไอติมก็มีนะครับท่านผู้ชมครับ ไอติมก็มีนะฮะไอติมก็กินฟรีเหมือนกันนะครับนี่โอ้โหไม่ธรรมดา อ่ะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะบริเวณบ้านเลขที่สามศูนย์สามแห่งนี้นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ แล้วเดี๋ยว อี พี ต่อไปนะฮะรอชมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่ริมถนนโอ้โหรถกู้ภัยนะฮะวันนี้มากันเป็นร้อยนะฮะกู้ภัยจากร้อยเอ็ด แล้วคณะศรัทธาผู้ใจบุญนี่ต้องบอกว่า เยอะจริงๆนะฮะร้อยเอ็ดนี่โอ้โห ไม่รู้จะบอกไงจะบอกว่าเกทับจังหวัดอื่นแล้วกันทำวัดเช้าทำวัดเย็นใส่บาตรรวมถึงตลอดเส้นทางนะฮะโรงทานนี่มีเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ อ้าวแล้วนี่คือภาพบรรยากาศของเหล่าชาวพุทธนะฮะที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนานะฮะ มาช่วยกันทนุบำรุงนะครับพระพุทธศาสนานะครับ ครับผมขอบคุณมากครับนี่โฉมหน้าเอาอะไรมามั่งเมื่อกี้นี้ มีอะไรมา ปลาเผาเจ็ดชุด ส้มตำ ของหวาน มาจากไหนจ้าคุณพี่ โอ้โหใจบุญจริงๆโอ้สาธุโอ้โหใจบุญจริงๆเลยคุณพี่เนี่ยนะครับแล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะวันนี้เดี๋ยวปิดเบรกนี้ไว้ก่อนนะฮะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวรวมถึงช่อง YouTube ของทั่วไทยนิวครับสวัสดีทุกท่านครับ